กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ดวงการงานการเงินความรักจะมีเรื่องราวอะไรดีๆน่าสนใจบ้างเราไปรับชมรับฟังคำพยากรณ์การวิเคราะห์ดวงชะตาภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ และพิเศษสุดคุณผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะศึกษาหรือว่าเรียนวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับตอนนี้ทางช่องหัวใจนาคาของเราได้เปิดคอร์สหลักสูตรสอนวิชาโหราศาสตร์ไทยภาคพื้นฐานออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีทั้งหมด 11 บท 11 เนื้อหาด้วยกันนะครับที่เราจะมาเรียนศึกษากันมีการปูพื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้นเกี่ยวกับการทำความรู้จักดวงดาวไปจนถึงภาคพยากรณ์พื้นดวงชะตาของตนเองและผู้อื่นนะครับการันตีว่าคอร์สนี้สามารถวิเคราะห์ได้ถูกต้องแม่นยำนะครับรวมไปถึงภาคพยากรณ์ทำนายอนาคตตนเองและผู้อื่นได้อย่างถูกต้องนะครับมีการปูพื้นฐานให้อย่างแน่นเลยใครที่อยากจะเรียนนะครับไม่มีพื้นฐานกลัวเรียนไม่รู้เรื่องนะครับในคอร์สนี้ผมปูพื้นฐานให้แน่นมากเพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะศึกษาหรือว่าเรียนวิชาโหราศาสตร์ไทยภาคพื้นฐานนะครับตอนนี้เปิดหลักสูตรแล้วสามารถสมัครเรียนกันได้แล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเพียงแค่ add ID Line เข้ามานะครับพิมพ์ @bank164 ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแอดมินเราเข้ามาได้เลยนะครับ ดวงการงานสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะครับดาวการงานชาวลัคนาราศีเมถุนครับได้แก่ดาวพฤหัสนั่นเองเนาะนะครับดาวพฤหัสนั้นนะครับเจ้าเรือนการงานยังคงทับเรือนภพโชคลาภหรือว่าเรือนภพลาภะนะครับเสวยตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคนะครับแถมมีดาวพระเกตนะครับมาอยู่ร่วมด้วยนะครับดาวพระเกตเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นดาววิญญาณธาตุนะครับอยู่กับดาวดวงไหนก็จะเสริมเพิ่มพลังให้กับดาวดวงนั้นถ้าดีก็จะดีมากยิ่งขึ้นไปอีกแต่ถ้าเกิดเสียหายก็จะเสียหายเพิ่มขึ้นไปอีกเช่นเดียวกันแต่ดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับเป็นดาวที่ดีนะครับก็เลยจะส่งผลในด้านดีเนาะเรื่องของสติปัญญาความรู้ความสามารถการคิดวิเคราะห์การใช้เซนส์สัมผัสในการทำงานเนี่ยค่อนข้างดีนะครับถือว่าเป็นช่วงที่บุญกุศลจะหนุนนำทำให้เรื่องการงานชาวราศีเมถุนครับมีเกณฑ์จะได้จับเงินก้อนใหญ่นะครับหรือว่าจะได้รับผิดชอบในเรื่องของงานใหญ่ๆเข้ามานะครับนอกจากนี้ที่เรือนการงานหรือว่าเรือนกรรมะก็จะมีดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนภพสุภะเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จประทับเรือนการงานเรียกว่ามีโชคดี2เด้ง2ต่อนั่นเองนะครับทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับในเดือนนี้ใครที่อยากจะค้าขายอยากจะทำกำไรนะครับในเรื่องงานเรื่องเงินเองก็ตามนะครับจะมีโอกาสได้ผลประโยชน์ผลกำไรมาแบบเป็นกอบเป็นกำซึ่งในเรื่องงานถือว่าค่อนข้างดีนะไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับแต่ว่าที่เรือนมรณะเนี่ยก็จะมีดาวประจำตัวคือดาวพระพุธท่านไปสถิตอยู่นะครับข้อดีก็คือจะมีโชคที่มาจากแดนไกลงานต่างประเทศการติดต่อสื่อสารอะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าจะมีข่าวดีเข้ามาแต่ดาวพระพุธตกมรณะเนี่ยส่วนมากการสื่อสารเนี่ยมันจะไม่ค่อยเด่นนะแล้วมีดาวพระอาทิตย์มาอยู่ร่วมด้วยให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะครับมีโอกาสจะทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของ การถูกหลอกนะครับหรือว่าการที่ท่านเข้าไปทำอะไรสักอย่างแล้วมันมีผลประโยชน์ร่วมกันนะครับมันจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันในส่วนตรงนี้ได้นะครับและนอกจากนี้ดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธ14เนี่ยเป็นคู่เอกสารคู่สัญญาคู่คดีความนะครับระวังเรื่องของคดีความเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารนะครับมีปัญหาผิดพลาดนะครับเวลาจะเซ็นอะไรก็ตรวจอ่านเงื่อนไขดีๆเนาะไม่เช่นนั้นแล้วท่านจะมีเรื่องปวดหัวตามมาทีหลังได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมและมาในช่วงวันที่14กุมภาพันธ์นะครับดาวพระพุธครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพตนุหรือว่าเป็นดาวประจำตัวจะย้ายออกจากเรือนมรณะมาทับเรือนภพสุภาแล้วนะครับทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนจะกลับมามีความมั่นใจนะครับในเรื่องการทำงานที่ดีมากขึ้นนะครับบวกกับดาวพระพุธเนี่ยเจอดาวพระเสาร์47เป็นคู่สมพลคำว่าสมพลหมายถึงการมีอิทธิพลนะครับในสภาพแวดล้อมการทำงานหรือว่าการทำอะไรก็ตามนะครับมันจะมีอิทธิพลต่อผู้คนเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะการพูดคุยเจรจาจะกลับมาสำเร็จดีมีอำนาจในการต่อรองเรื่องการเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาจะสำเร็จดีครับเรื่องของการติดต่อธุรกิจดีลงานนะครับท่านจะมีอำนาจเรื่องการต่อรองเรื่องของการใช้คำพูดนะครับหรือว่าใครที่ต้องการจะเดินทางไปต่างประเทศนะครับก่อนหน้านี้เอกสารติดขัดมีปัญหานะครับตั้งแต่วันที่14กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับเรื่องด้านเอกสารการเจรจาการพูดคุยหรือว่าการเดินทางไกลจะสำเร็จดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนและจะมีโชคที่มาจากแดนไกลการทำงานร่วมกับเพื่อนก่อนหน้านี้มีปัญหาติดขัดนะครับก็จะกลับมาดีขึ้นเรื่องของบริวารลูกน้องนะครับดาวพระศุกร์เจ้าเรือนภพบริวารไปตกมรณะนะครับลูกน้องอาจจะลาออกนะครับหรือว่ามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงระบบโครงสร้างในที่ทำงานเกิดขึ้นได้นะครับแต่ข้อดีคือดาวพระศุกร์มีดาวพระอังคารมาอยู่ร่วมด้วยศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาหมายความว่าเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับก็จะมีบริวารใหม่นะครับเข้ามาทดแทนหรือว่ามาช่วยนะครับในการทำงานครั้งนี้และข้อดีคือดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนอริมาตกมรณะหมายถึงอุปสรรคปัญหาทุกอย่างจะถูกทำลายเรียกว่าเป็นช่วงดวงแข็งนะครับใครคิดร้ายคิดไม่ดีต่อชาวราศีเมถุนครับสุดท้ายเขาจะแพ้ภัยตนเองไปในท้ายที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องการงานโดยภาพรวมดาวการงานได้มาตรฐานราชาโชคอยู่ที่เรือนภพลาภโชคลาภมีเกณฑ์สำเร็จดีรวยโชครวยทรัพย์ในเรื่องงานนะครับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับเกี่ยวกับการทำบุญเสริมดวงเนาะให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการ สร้างพระพุทธรูปถวายพระพุทธรูปโดยเฉพาะการถวายสังฆทานให้มีพระพุทธรูปปางสมาธิถวายไปด้วยนะครับทำบุญในวันพฤหัสได้ยิ่งดีเลยนะครับหรือว่าจะไปเป็นเจ้าภาพงานบวชพระบวชเณรนะครับไปร่วมใส่ซองบริจาคเงินสนับสนุนงานบวชพระนะครับจะช่วยเปิดดวงชะตาด้านการงานครับให้สำเร็จมั่นคงและมีเกณฑ์รวยนะครับมีโอกาสที่งานจะดีมากขึ้นกว่าเดิมกว่านี้อีกกว่าที่เป็นอยู่อีกนะครับผมส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงนะครับเสริมความร่ำรวยหรือว่าเสริมความมั่งคั่งนะครับในด้านหน้าที่การงานเสริมความสำเร็จแนะนำครับบูชาเป็นบ่วงนาคบาศครับบ่วงนาคบาศเนี่ยเป็น วัตถุมงคลนะครับเป็นเครื่องรางที่นะครับมีความเชื่อมีพลังพุทธานุภาพเทวานุภาพด้านของการทำมาหากินนะครับเรื่องของการมีกินมีใช้ไม่มีอดเพราะฉะนั้นใครที่ประกอบธุรกิจงานส่วนตัวเองก็ตามงานขายหรือว่าไปทำงานประจำต้องการความก้าวหน้าความสำเร็จในเรื่องงานครับบูชาบ่วงนาคบาศแล้วจะสำเร็จดีพญานาคขึ้นชื่อเกี่ยวกับเรื่องของเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สมบัติบูชาบ่วงนาคบาศจะถูกโฉลกต่อดวงชะตาท่านในช่วงนี้นะครับ ส่วนในเรื่องการเงินดาวการเงินชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยได้แก่ดาวจันทร์ดาวจันทร์เนี่ยโคจรทุก2วันครึ่งนะครับผมก็เลยไม่สามารถมาไล่ให้ได้ทุกวันเพราะเป็นดาวที่โคจรเร็วมากนะครับก็จะมาดูว่ามีดาวอะไรมากุมมาเล็งเรือนภพการเงินบ้างนะครับเริ่มต้นในช่วงวันที่1เป็นต้นไปจนถึง14นะครับกุมภาพันธ์เนาะดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธเนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่ามันเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องเอกสารนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ปัญหาด้านคดีความนะครับคดีความเนี่ยหมายถึงว่าเกี่ยวกับเรื่องเอกสารฟ้องเอกสารอะไรพวกนี้นะครับที่มัน แจ้งเรานะครับเรื่องของสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันเป็นปัญหานะครับจะมีเข้ามาแล้วมันเล็งไปที่เรือนการเงินเพราะฉะนั้นระวังเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องบัตรเครดิตการผ่อนต่างๆเช่นผ่อนบ้านดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนพันธุหมายถึงบ้านรถนะครับเกี่ยวกับสหัชชะพระอาทิตย์คือสหัชชะหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนนะครับเพื่อนอาจจะมาขอยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มันมีดาวพังคารอยู่ร่วมด้วยพังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนโชคลาภโดยตรงบ่งบอกว่าในช่วงต้นเดือนครับค่าใช้จ่ายเยอะนะระมัดระวังดีๆนะครับใครชวนลงทุนทำอะไรก็อ่านดูเงื่อนไขดีๆนะครับไม่เช่นนั้นท่านจะเสียเปรียบมากกว่าได้เปรียบนั่นเองเนาะและมาในช่วงวันที่14กุมภาพันธ์นะครับผมดาวพระพุธกับดาวพระอาทิตย์เนี่ยโคจรย้ายออกไปเรียบร้อยแล้วปัญหาเรื่องคับข้องหมองใจนะครับในเรื่องของด้านเอกสารปัญหาเกี่ยวกับการทำธุรกรรมการเงินนะครับแล้วมันไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลังจาก14กุมภาพันธ์เป็นต้นไปลองยื่นลองทำสินเชื่อดูมีโอกาสจะประสบความสำเร็จดีนั่นเองนะครับผมและก็โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับถือว่าดาวการงานไปตกเรือนโชคลาภครับจะมีเรื่องของโชคความสำเร็จเข้ามาแต่ข้อเสียคือดาวพังคารเจ้าเรือนภพลาภะไปตกมรณะก็ยังบ่งบอกว่ายังคงมีค่าใช้จ่ายอยู่บ้างนะครับผมเพราะฉะนั้นการวางแผนคือสิ่งที่สำคัญสำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นี้แต่ในเรื่องของงานเงินนะครับมีเข้ามาแน่นอนเนาะเป็นกำลังใจให้นะครับชาวลัคนาราศีเมถุนในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงครับดาวการเงินเป็นดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์เนี่ยเป็นธาตุดินเป็นดินชุ่มน้ำเนาะนะครับไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของห้องน้ำนะครับเช่นชำระเงินนะครับช่วยในเรื่องการสร้างห้องน้ำนะครับหรือว่าซื้ออุปกรณ์ล้างห้องน้ำไปถวายวัดก็ได้นะครับหากทำบุญเป็นจำนวนเงินนะครับหรือว่าสิ่งของทำบุญก็ตามเนาะขอให้ลงท้ายด้วยเลข15แล้วกันเป็นกำลังของดาวจันทร์เจ้าเรือนภพการเงินหลักนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงเปิดดวงด้านการเงินความสำเร็จโชคลาภนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับแนะนำบูชาเป็นปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับปู่เวสสุวรรณเนี่ยนะครับท่านเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้ง4นะครับปกครองสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกานะครับถือว่าเป็นเทพเจ้าที่มีความร่ำรวยนะครับในอดีตชาติเนี่ยเชื่อกันว่าท่านเกิดเป็นพ่อค้าเพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเรื่องของความร่ำรวยมั่งคั่งครับบูชาปู่เวสสุวรรณแล้วจะร่ำรวยมั่งคั่งดีนะครับยังไง ในเดือนนี้นะครับดาวการงานไปตกเรือนโชคลาภอยู่แล้วแต่ว่าดาวโชคลาภจริงๆคือดาวพังคารไปตกมรณะเพราะฉะนั้นบูชาท้าวเวสสุวรรณจะดีคุ้มครองดวงชะตาในเรื่องของภัยพิบัติเรื่องของสิ่งไม่ดีต่างๆด้วยนะครับยังไงบูชาปู่เวสจะถูกโฉลกในพื้นดวงท่านในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักครับดาวความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนนั้นนะครับได้แก่ดาวพฤหัสเนาะดาวพฤหัสเป็นทั้งเจ้าเรือนคู่ครองเป็นทั้งเจ้าเรือนการงานดาวพฤหัสนั้นนะครับยังคงอยู่ที่เรือนภพลาภะนะครับในช่วงนี้นะครับถือว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะครับอยู่ในเรือนภพที่ดีและมีดาวพระเกตุมาอยู่ร่วมด้วยหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องบุญกุศลนะครับหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่มันเคยผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตภพอดีตชาติเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะครับดาวความรักอยู่ร่วมกับดาวพระเกตุหมายถึงคู่บุญคู่บารมีมีโอกาสจะมีนะครับคนที่ถือว่าเป็นคนที่มีบุญมีบารมีเคยบำเพ็ญบารมีมาด้วยกันเนาะจะได้เจอกันในช่วงนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสจะได้รับโชคที่มาจากเพศตรงข้ามนะครับการไปเข้าวัดทำบุญนะครับหรือว่าไปในสถานที่โบราณสถานที่นะครับเก่าๆอะไรเงี้ยนะครับก็มีโอกาสจะได้เจอกันซึ่งลักษณะเป็นคนที่นะครับมีความเป็นผู้ใหญ่นะครับมีความสุขุมเนาะบางทีดูลักษณะอาจจะเป็นคนที่นะครับดูแล้วลักษณะเหมือนกับเป็นคนที่นะครับในช่วงนี้นะครับเป็นคนที่ ผมบางอะไรเงี้ยนะครับก็ได้เช่นเดียวกันลองสังเกตลักษณะประมาณนี้ดูก่อนนะครับและที่สำคัญเนาะดาวพระศุกร์ครับซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพปุตตะนั้นนะครับหมายถึงเกี่ยวกับการริเริ่มการเริ่มต้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องไอเดียความคิดนะครับได้โคจรมาอยู่ที่เรือนปัตตานีแล้วนะครับก็ถือว่าจะมีเกณฑ์เรื่องการได้เริ่มต้นเกี่ยวกับความรักครั้งใหม่หรืออาจจะมีความคิดนะครับในการที่อยากจะเข้าไปทำความรู้จักไปจีบไปสร้างความสัมพันธ์อะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงของการสานสัมพันธ์ที่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีเนาะสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับเกี่ยวกับคนโสดที่มีเกณฑ์จะสละโสดและมีโอกาสจะมีคนเข้ามานั่นเองครับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับในเรื่องการทำบุญเสริมดวงครับไปทำบุญเรื่องของการถวายสังฆทานเนาะให้มีพระพุทธรูปปางสมาธิไปด้วยนะครับทำเหมือนเกี่ยวกับเรื่องของการงานนั่นแหละนะครับส่วนเรื่องวัตถุมงคลเสริมดวงครับแนะนำบูชาเป็นนาคเกี้ยวนะครับนาคเกี้ยวเนี่ยเป็นวัตถุมงคลสายยานพญานาคราชนะครับที่มีพลังพุทธคุณไปในด้านของสายเสน่ห์เมตตามหานิยมในเรื่องของการดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองนะครับเป็นการดึงดูดนะครับคู่ครองคนรักนะครับคนที่มีบุญมีบารมีนะครับสัมพันธ์กันมาเนี่ยนะครับเข้ามาได้นั่นเองเนื่องจากพญานาคขึ้นชื่อเกี่ยวกับเรื่องของความเจ้าชู้ครับแต่ถ้าเกิดนาคานาคีตนใดเข้าพิธีนาคเกี้ยวถือว่าเป็นพิธีที่ให้สัจจะสัญญาสาบานต่อกันว่าจะมีผัวเดียวเมียเดียวเพราะฉะนั้นในเรื่องความรักครับเกี่ยวกับเรื่องของคู่แท้รักแท้เนาะบูชานาคเกี้ยวแล้วจะดีนะครับใครสนใจบูชาวัตถุมงคลกับช่องหัวใจนาคายังไงก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้แล้วกันครับวันนี้ก่อนจากกันเนาะยังไงอยากจะขอกำลังใจจากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านครับช่วยกันกดปุ่มติดตามกดปุ่มไลค์กดปุ่มแชร์เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องหัวใจนาคาไปด้วยกันนะครับแล้วก็ใครที่สนใจอยากจะศึกษาหรือว่าเรียนนะครับวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับตอนนี้เราได้เปิดคอร์สหลักสูตรสอนวิชาโหราศาสตร์ไทยภาคพื้นฐานออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมีทั้งหมดนะครับ11 บท 11 เนื้อหานะครับมีการปูพื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวนะครับไปจนถึงภาคพยากรณ์นะครับวิเคราะห์พยากรณ์พื้นดวงชะตาวิเคราะห์พยากรณ์นะครับดวงเหตุการณ์ในอนาคตได้ถูกต้องนะครับรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของการนะครับผูกดวงหาลัคนาวางลัคนานะครับลัคนาอะไรราศีอะไรเนี่ยครับจะมีบอกสอนนะครับในคอร์สนี้ทั้งหมดเลยเนาะเป็นการปูพื้นฐานตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงภาคพยากรณ์นะครับในการวางแผนเรื่องอนาคตเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเงินนะครับหรือว่าธุรกิจของท่านก็ตามเนาะใครสนใจครับอยากจะศึกษาเรียนโหราศาสตร์ไทยยังไงติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับพิมพ์ @bank164 เข้ามานะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ